อ่ะครับสวัสดีครับถึงตอนนี้แล้วครับที่จะมา อ่า ซ่อมคอมเพรสเซอร์ แอร์บ้าน DAIKIN INVERTER นะครับ อา สามสองนะมี อา สามสอง ทีนี้ก็มีเปลี่ยนน้ำมันคอมแล้วนี่ก็มีเชื่อม ท่อ high ไปแล้วนะครับ แล้วก็ท่อ low ตัวนี้ เชื่อมไปแล้วนะครับบัตรแฟร์เชื่อมไปแล้ว อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ โอเคตัวนี้ก็ต้องมี ปลดเอาลูกยางจุดนี้ออกนะครับ กับแคมนี้ออกนะครับ นี่นะ ตรงร่องนี้ต้องออกก่อนนะฮะก่อนเชื่อม แล้วก็ ผ้านะครับ ผ้าซับเสียงนะครับ ออก ออกก่อนนะครับแล้วก็ใส่ทีหลังนะครับ ยังไงช่างแมวขอประกอบแล้วก็ vacuum เดี๋ยวก็ค่อยมาเดินเครื่อง vacuum เติมยาดูทีนะครับ เดี๋ยวรอสักพักครับเดี๋ยวขอดำเนินการประกอบก่อน ไม่สะดวกนะครับมือเดียว จะได้ รู้ว่าเวลาเติมน้ำยาแล้วใช้ได้ไหมนะครับ โอเคมาจะ vacuum นะครับ เครื่อง vac อยู่ด้านในนะสายมันจะ พ่วงมันขึ้นมา vacuum แล้วนะน้ำยาก็นี่โน่นนะ โอเค สักพักนะครับ แล้วก็จะทำการปิด vacuum แล้วก็เติมน้ำยานะครับ แล้วก็ run เครื่องดูนะครับโอเคทีนี้ขึ้นมาก็ประกอบแล้ว เชื่อมแล้วนะครับ จะปิด test ดูทีหนึ่งว่ามีรั่วซึมไหมนะครับ โอเคไปก่อน เดี๋ยวดูกระแสกัน โอเค สี่ ดูนี้สี่จุด สี่จุดหกศูนย์แอมป์นะครับ อา สามสองนะครับ โอเค ครับ โอเคเราปิดเกียร์ไปสักพักนะครับ เดี๋ยวทำยา อา สามสอง เข้าระบบนะ โอ้ย ที ลืมไป ลืมไปลืมไป ลืมไปไม่ได้เปิด เกียร์นี้ครับ โอเค เปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับเดี๋ยว เติมหน่อย เดี๋ยวย้ายมาอยู่ฝั่งนี้จะได้เห็นด้วยกัน อึ๊บ เปิดเบรกเกอร์ไปแล้ว แล้วค่อยครอบฝานะฮะ เติมไปก่อน เติมจนกว่าน้ำยาจะจะหยุดไหลกันนะฮะ ฟีดแล้วนะครับ โอเคแล้วเข้าระบบเต็มที่เลยนะครับ โอเคนี่ก็เติมจนหยุดไหลแล้วครับ จะเปิดแอร์แล้ว ปั๊บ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  โอเคเปิดแล้วนะครับ เปิดแอร์ได้กินแล้ว พัดลมเริ่มหมุนแล้วครับ ได้กินอินเวอร์เตอร์ อาร์ สามสิบสอง ทำงานแล้ว โอเคคอมเพรสเซอร์เริ่ม เริ่มดูดน้ำยา หนึ่งแอมป์แล้วนะครับ เปิดเปิดเปิด เติมนะครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสองห้านะครับ หนึ่งจุดสองแปดนะ ไอ้สองมันจะ สองจุดแปด เติมเรื่อยๆกันนะฮะ ตรงนี้สองจุด เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามนะฮะ ทำเรื่อยๆอยู่ โอเค สองจุด เก้าสอง น้ำยาเรื่อยๆอยู่นะครับ ตอนนี้มันต้องครอบฝาแล้ว ก็ให้ระบายความร้อน ได้ดีนะครับ ชั่วคราวไปก่อน เดี๋ยวไปขันยึดอีกทีนะ ขึ้นที่สามแอมป์แล้วนะครับ ยาเราดูดอยู่ที่แปดสิบเก้าสิบ สปีดขึ้นแล้วฮะสามแอมป์ สามแอมป์ยี่สิบ สามจุดสองศูนย์นะครับ เป็นน้ำยานี่แหละ ท่อเริ่มฉ่ำนะครับ ท่อสองหุ่นเริ่มฉ่ำ สามหุ่นยังนะครับ กล้องยังไม่ได้ปิดนะ ตอนนี้เราดูอยู่ร้อยอยู่ ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ถังมันจะเป็นน้ำแข็งข้างล่างนะ ส่วนมากไดกินจะเหลือดูดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ ไม่มาใช้เขต อาร์ ยี่สิบสอง วัตต์นะครับ ใช้ก็ต่อ สี่หนึ่งศูนย์ และ อาร์ สามสอง นะครับ สามแอมป์ อย่างรู้อย่างน้อยก็รู้ว่าเครื่องเดินได้เดินได้ คอมเพรสเซอร์ทำงานได้นะครับ ท่อฉ่ำ น่าจะรอดนะครับ ในการซ่อมคอมเพรสเซอร์รอบนี้ โอเคครับมีกระแสก็อยู่ที่ สามจุดสี่สี่ นะ สี่สี่สี่ห้า น้ำยาเลยดูดก็ประมาณร้อย ร้อยสิบ สิบพีได้นะครับ พอดีน้ำยาน่าจะหมดพอดีนะครับ อาจจะไม่ได้ตามเพจเท่าไหร่นะครับ แต่ท่อก็ฉ่ำนะครับ ยังพยายามเติมอีกหน่อยหนึ่ง ขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับ มีน้ำยา อาร์ สามสอง นี่ยังไม่ได้เบิกเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้กระแส สามจุดสี่สี่ นะครับ น้ำยาเหลือดูดก็ประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ พอแล้วนะครับ มาที่นี่ละ นี่มันอยู่ฝั่งแดดร่มพอดีนะครับ โอเค รอดนะครับ หน้าแอร์ก็เย็นฉ่ำนะครับ ลองเข้าไปดูแล้ว นี่นะครับ เกรด อาร์ เป็นยี่สิบสองนะครับ แต่กินจะประมาณนี้แหละ ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ ส่วนมาก เท่า เท่าที่ซ่อมมานะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ประมาณนี้ นี่มันอยู่ในร่มก็จะประหยัดไฟหน่อยนะครับ โอเคครับ ยังไงช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ อ่ะ นี่เริ่ม speed ขึ้นแล้ว อ๋อ นี่ไง speed รอบสุดท้าย สี่จุดสี่ ไอ้ สี่จุดเก้าศูนย์ นะครับ speed ยาเหลือร้อย มันจะ speed นะเนี่ย ต้องเกินไปอีกหน่อยนะครับ speed สุดๆแล้วนะครับ สุดๆของเขาแล้ว ทำความเย็นสูงสุด โอเค อยู่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวก็ถ้าห้องเย็นแล้วก็ จะปรับลงครึ่งหนึ่งนะครับ เหลืออาจจะเหลือ สองจุดห้า แอมป์นะครับ ทีนี้ก็ทำงาน โดยรอบเท่านี้ไปก่อน โอเค ตัวนี้ยังไม่ได้ครอบฝานะครับ อาจจะดูว่าเสียงดังนะครับ ปิดฝาก็เงียบนะครับ ยังไงว่ายังไงก็หวังว่าช่างแมวจะช่วยได้นะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อใครเจอปัญหานะครับ ครับ DAIKIN Inverter นะครับ